บางทีเสียงกรี๊ดเราต้องแยกด้วยว่ากรี๊ดชื่นชอบหรือกรี๊ดรังเกียจ นะครับผมข้างหน้ามีน้องคนหนึ่งพอเพลงจบ กรี๊ดเดียวของน้องนี่พี่แบบสะท้านถึงทรวงในมาก เมื่อกี้อารมณ์ไหนที่หนูกรี๊ดเมื่อกี้อารมณ์ไหนฮะ ลุกมาคุยกันหน่อยเร็วฮะ อารมณ์ดีเนาะมากับใครครับวันนี้ ฮะ แม่ทำงานที่นี่แม่ทำงานอะไรอ่ะ แม่เป็นแม่บ้านใช่ไหม คุณแม่มาป่ะตรงเนี้ยคุณแม่อยู่ป่ะ เอาเลยเว้ยเสียอารมณ์เลยเว้ย เริ่มเสียอารมณ์แล้วถามถึงแม่ สักพักถามถึงแม่บอกพาแม่มาหน่อยลากพ่อมาตบผมอีกสวยอีก ไม่เอาไม่เอา เมื่อกี้นะครับจบไปแล้วคุณและคุณเท่านั้นนะครับผมหลายคนโยกตามนะฮะหลายคนร้องและเต้นในใจนะครับผมอ๋อจริงๆคนเชียงใหม่ไม่ได้ยิ้มยากหรือไม่ได้สนุกยากหรอกเขาเป็นคนแสดงอารมณ์ข้างในอะเนาะเขาเรียกว่าบ้านผมเรียกว่ามันใน มันในเมื่อกี้มีพี่สาวเขาบอกว่าคนที่นี่เขามันในเขายืนเขาก็ โอเคโอเคเข้าใจได้มันในเพลงต่อไปผมอยากดู inner คนเชียงใหม่มากว่าจะมันในแบบไหนเพราะเพลงต่อไปคือมันมากเร็วมากสนุกมาก มีใครมาจากกรุงเทพไหมฮะ เต้นให้เขาดูนะเต้นให้เขาดูและดูเราดูความมันในของคนเชียงใหม่กันว่าจะเป็นยังไงพร้อมแล้วไป เฮ้ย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  เดี๋ยวลองเกมก่อนเพิ่งซื้อเกมมาใหม่ เฮ้ยเฮ้ย มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย2-3 คำยังไง มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆเตี้ยให้สุดการุ ฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งพร้อมกันว่าหลับตาลงก็เห็นเธอไปเราเจอที่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแต่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดได้ใจกันที่โอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย เธอคิดยังไงกับฉันคิดยังไงวะ เฮ้ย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 เชียงใหม่เสียงหน่ ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้เฮ้ ดีมาก เจ็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้ามีแฟนยัง แต่ก็นะเกินห้ามใจให้รักมากกว่า ห้ามต่อไปเดียวกลายเป็นบ้า อย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมายพร้อมกันว่า การุ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจเฮ้เฮ้เฮ้ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งพร้อมกันว่าหลับตาไป ว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำอย่างไร อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใจแต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย เธอคิดยังไงกับฉันคิดยังไง เดี๋ยว